คุณผู้ชมครับมีกรณีของคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยว เข้าไปชิงทรัพย์ร้านทอง แต่ปกติเนี่ยเราจะเห็นเขาเข้าทางหน้าร้าน
อืม
แต่โจรรายนี้เจาะเพดานแล้วก็โรยตัวลงมาจากเพดาน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการทำร้ายญาติเจ้าของร้านทอง ก่อนจะชิงทองหลบหนีไปได้ทองไปทั้งหมดเนี่ย มูลค่าประมาณแปดล้านหกแสนบาทคุณผู้ชมฮะ น้ำหนักทองคำเนี่ยประมาณสามร้อยบาททองคำ
อืม
นี่นะครับ เขามาตอนกลางดึกครับ คืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชาย อายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สวมหมวกแก๊ปแล้วก็สวมไอ้โม่งเนี่ยเข้ามานะครับ โดยคนร้ายเนี่ยมีมีดแล้วก็ไม้หน้าสามบุกเข้ามาที่ห้างทองทวีชัย อยู่ที่ตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นี่เข้ามา ในร้านแล้วคุณผู้ชมมากลางดึกด้วยนะครับ โดยก่อเหตุทำร้ายร่างกายญาติของเจ้าของร้านทองได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคน เพื่อข่มขู่ให้เปิดห้องนิรภัยแล้วก็ตู้เซฟที่เก็บทอง คนเจ็บสองคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะครับ ก็มีนางพงเพนศักดิ์เกษมกฤษอายุ หกสิบห้า ปี เป็นพี่สาวเจ้าของร้านทองนี่เลือดอาบเลยนะฮะ
อื้อฮือ
มีบาดแผลที่บริเวณศีรษะ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อนายหวังดีอินทวงศ์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าของร้านทอง ก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็แขนขวา นะฮะจากการสอบถามเนี่ยทั้งคู่บอกว่ากำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่หน้าห้องนิรภัยชั้นหนึ่งของบ้าน คนร้ายเนี่ยเจาะฝ้าเพดานห้องน้ำที่ชั้นสองแล้วก็โรยตัวลงมา จากนั้นก็ลงมาที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ใช้อาวุธเนี่ยข่มขู่ทั้งสองคนให้พาไปเปิดห้องนิรภัยและตู้เซฟเก็บทอง ฟังจากสำเนียงไม่น่าจะเป็นคนไทยฮะลักษณะเหมือนคนต่างด้าว
อืม
น่าจะเป็นชาวเมียนมา ปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ย ขัดขืนไม่ยินยอมทำตาม ก็เลยถูกคนร้ายเนี่ยใช้มีดและไม้ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายต้องยอมเปิดตู้เซฟให้ ต่อมาคนร้ายได้ชิงเอาสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือกำไลข้อมือแหวน น้ำหนักรวมประมาณ สามร้อย บาท มูลค่าประมาณ แปดล้านหกแสนสี่หมื่น บาท
อืม
หลบหนี ส่วนคนเจ็บทั้งสองคนก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากแม่ค้าขายผักที่อยู่หน้าร้าน ล่าสุดเมื่อวานนี้เขามีการประชุมด่วนเลยนะครับ ทางตำรวจนะฮะในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เออ
อืม
โรยตัวลงมาจากฝ้าเพดานห้องน้ำฮะ
อืม
มาก่อเหตุนะครับ
โอ้โฮ
ก็ตั้งใจจะเอาไปเป็นมูลค่าเยอะๆขนาดนี้แหละเนาะเพราะ
อืม
ครับ
ปกติถ้าพุ่งเข้ามาหน้าร้านตรงเคาน์เตอร์ก็จะได้แค่เท่าที่พนักงานหยิบให้ หรือสั่งให้พนักงานสาวเอามาใส่กระเป๋าให้โอ้โหอันนี้นี่สามร้อยบาททองคำอะค่ะ
ครับ